ถ้ารอกตกปลาของรักของหวงของสะสมของทุกคนมันจะสวยขนาดนี้ นั่นแสดงว่ามันก็สมควรที่จะวางอยู่บนแท่นวางรอกตกปลาที่จะช่วยสร้างความโดดเด่นให้มันมากขึ้น คลิปนี้ขอนำเสนอแท่นวางรอกตกปลาจากแบคิงที่มาพร้อมความแข็งแรงด้วยโครงสร้างจากวัสดุที่คัดสรรเป็นพิเศษ ตัวฐานรูปทรงสี่เหลี่ยม taper ผลิตจากวัสดุพลาสติกพร้อมพื้นยางสี่มุมช่วยในการยึดเกาะพื้นผิวในการจัดวางได้เป็นอย่างดี โครงสร้างด้านบนเลือกใช้วัสดุอะคริลิกใสความหนา สามจุดห้า มิลลิเมตรขึ้นรูปร่างเพื่อให้เหมาะสมกับการจัดวางรอกตกปลาได้อย่างลงตัว ไม่ว่าจะมองมุมไหนมันก็สวยงามครับสำหรับทางจิตใจมันไม่สามารถประเมินค่าได้จริงๆ มีให้เลือกตามความเหมาะสมของรอกตกปลาที่ทุกคนมีอยู่ไม่ว่าจะเป็น bait casting หรือว่า spinning ก็แบบว่าของมันต้องมีนะครับ และอีกหนึ่งรุ่นที่อยู่ในตะกร้าสินค้านั่นก็คือแท่นวางเหยื่อตกปลาสำหรับใครที่มีเหยื่อตัวหมานจัดอีกสักหนึ่งรายการ แท่นวางรอกตกปลาและแท่นวางเหยื่อคุณค่าที่ทุกคนคู่ควรสินค้าคุณภาพโดยแบคิง